สวัสดีครับ อู่ช่างทูล บ้านหนองโนตำบลวังยาวอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ครับมื้อนี้สิมารีวิวรถพ่วงลาก สำหรับไอ้รถอีสมรถ คูโบต้านั่งขับเฮานะครับ เป็นพ่วงลากรุ่นขนาดเล็กครับ ในราคา สองหมื่นเก้าพัน ครับราคาเปิด สองหมื่นเก้าพัน ครับครับมาเบิ่งว่า สองหมื่นเก้าพัน สิได้อิหยังแน่ครับสำหรับรถพ่วงลากคันนี้ครับ ก่อนอื่นก็เบิ่งตัวสลักข้อสลักครับ ครับ ใส่เหล็กล่างหนาหาครับ นี่ครับ ความหนาตัวกันกระชากนี่หนาหลังครับหนึ่งนิ้วครับครับ มือขอมือผมเลยครับหนึ่งนิ้วหนาหลัง นี่ครับ ตัวคัสซี่ไปใส่เหล็กล่างหนาซี่ครับ ล่างหนาซี่ยาวสามเมตรสามสิบ ครับ ล่างหนาซี่ ตรงนี้ใส่เหล็กล่างหนาสาม ตรงกับ ความห่างความทีก็ อยู่ ห้าสิบเซนครับ สลับกับเหล็กกองเหล็กกองนี่นะ หนาสามมิลสองครับตรงกับเหล็กล่าง ครับ มาเบิ่ง ตัวฝาข้างตัวนี้เหล็กกองกับหนาอยู่มิลมิลแปดครับ ที่อูห้องใส่ครับตัวนี้ ขอบเบิ่งเลยครับหนามิลแปด แผ่นข้างกับหนาอยู่มิลเคิงเด้อมิลหานี่มาตรฐาน มาตรฐาน กว้างอยู่เมตรเมตรเจ็ดสิบครับ เมตรเจ็ดสิบ กว้างเมตรเจ็ดสิบยาวสามเมตรสามสิบ ครับ นี่ ใส่ตะแกรงท้ายให้พร้อมครับนี่ตะแกรงท้ายกันไฟท้าย เพื่อความสวยงามพร้อม ครับ มาเบิ่งไอ้ตัวรับน้ำหนักตัวเพลาครับ เพลาคันนี้สิเป็นของไอ้ มิซูไซโคนเด้อมิซูไซโคน กับรุ่นหยาบ กับรุ่นนี้ กระทะขอบสิบห้าครับ กระทะขอบสิบห้าหกหู ยางยังเป็นยางเปอร์เซ็นต์อยู่ครับ อยากเรียนไม่ก็คุยกันอีกทีนึงครับ เปิดคางในทั้งสามทางครับเปิดคาง เปิดคาง เด้อติดอยู่ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง ครับ รีวิวอยู่ผู้เดียว ครับเปิดคางครับเวลาลงมั่นลงยังเห็นง่ายครับทางด้านก็เปิดออกสามทางเลย ตัวนี้สามารถถอดออกได้ครับเพราะได้เชื่อมตายนี่ โล่งเลยครับ คางก็ ฝาคางก็สูงหกสิบเส้น ตัวนี้อีกสามสิบก็บวกกันเป็นเก้าสิบความสูง ถือว่าในเกณฑ์มาตรฐาน โลโก้ของตั้งอูครับนี่ เบาไทยบ้านใส่เบอร์โทรให้พ่อ แผ่นหลังพี่กับหนาอยู่มิลเครื่องครับนี่หนามิลเครื่อง ครับ สีสันไล่กัน ตั้งแต่เฮ็ดแล้วเมื่อวานนี่ ใส่สีแท้นะครับสีที่พ่นเขารถยนต์ครับมามาใส่ครับ ทำให้สีเงางาม ทน ทนฝนทนแดด จับโดน ไล่ก็ พอประมาณครับไล่ ใส่ไล่ให้พร้อมครับ เขียวเหลือง สีส้มเป็นตัวหลักครับ สามขันใส่ไล่ ถือว่าโอเคครับราคานี่คุ้มครับ สองหมื่นเก้าพัน ครับ ตั้งตั้งจังหวัดก็รับรับส่งนะครับตั้งจังหวัดรับส่งคุยกันอีกทีนึงใกล้ไกล ครับ นี่ครับประมาณนี้แหละ สนใจก็ติดต่อเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ก็ที่คุยซ้ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ